มาค่ะทุกคน ตำเมี่ยงจ้ะ ตำเมี่ยง เอ่อถั่วแฮจ้ะ เสียงยังบ้านหายนะคะ มาค่ะ ตำเองกินเองนักเลงพอจ้ะ อืม เป็นบ่ ใบกระโดนจ้ะ อืม บักเขือคืน อืม แซ่บ อืมอืมอืม <laughs> กั้นไปพวกแบบตัวแห่แบบเดี๋ยวจะเอาภาพขึ้นเบิ่งค่ะ อืม เสียงบ่มีจ้ะ อืม แบบ ยังเหรอลูกอืม อืม แบบ ตำเมี่ยงจ้ะ อืม ก็คือ มักกินแบบ ตำบ่ละเอียดนะ จะแซ่บจ้ะ อืม อ่ะโอ้ยเนี่ย <laughs> ร้านที่บ่ค่อยหมอจ้ะอยู่ตรง อ้าว อ่ำ อืม อยากไม่ยัง ไม่ยังแล้วก็เอา อืม มีหมองว่างนะ แซ่บไปจ้ะ ยอดกระโดนจ้ะ โอ้ย ยามมีน้องบ่เห็น อืม อืมอืมอืม อืม แซ่บเลยจ้ะ อืม ตำเมี่ยงถั่วแฮจ้ะ แซ่บ อืม ใส่กระโดดจ้ะเริ่ม อืม แซ่บทั้งเผ็ด อืม จ้ะ คำสุดท้าย เสียงบ่มี มาจ้า อืม แซ่บ อืม อืม